นี่คือ meowgaminggear UltraFumulus หรือ ultraglide UF แผ่นที่ดีกว่า Hayate Otsu ในทุกๆด้าน มันดีกว่าตรงที่ตัว texture ของผิวอ่ะมันเหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าให้ feeling ที่สบายกว่า เพราะว่าถ้าเอามือไปแตะที่ผิวผ้าจะสัมผัสได้เลยว่ามันมีความสากน้อยกว่า Otsu แบบชัดเจนเลยนะครับ แต่ว่าก็ยังถือว่ามีความสากอยู่นิดนึง หลายคนอาจจะพบปัญหาบน Otsu ว่าตรงที่ด้านล่างของแผ่นนะครับ ส่วนที่เราใช้แขนสัมผัสเวลาใช้งานนะมันอาจจะรู้สึกสากๆบาดๆผิวทำให้รู้สึกระคายเคือง แต่คุณจะไม่เจอปัญหานั้นบน UF เลยนะครับ เพราะผิวของตัวแผ่นรองมันจะใช้สบายกว่าแน่ๆนะครับ และเชื่อไหมครับว่า Otsu ที่คุณเห็นในคลิปอะผมใช้ไม่ถึงเดือนก็มีรอยขาวๆ white spot ตามที่เห็นแล้ว หลังใช้มารวมๆ6เดือนก็สภาพเป็นอย่างนี้เลย ตรงจุดขาวๆของผมมันเร็วขึ้นแบบชัดเจนเลยนะครับ บางคนอาจจะช้าลงถ้าเป็น dark spot แต่ผมมาใช้แผ่น ultraglide มาหลายแผ่นแล้วก็ยังไม่เจอปัญหานี้เลยนะครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือแผ่นนะมันไม่กินฝุ่นขนเป็นอาหารเหมือน Artisan แค่เอามือปัดลงไปทีเดียวพวกเศษฝุ่นหรืออะไรก็ตามที่เกาะอยู่บนผ้าเนี่ยก็หลุดออกหมดเลยนะครับสำหรับ ultraglide ส่วน UltraEvolution หรือว่า UE ก็ง่ายๆเลยครับ มันคือ Endgamegear EMC หรือว่า Ninjutso NPC Pro Clone นั่นแหละครับ ตัวผิวจะไม่หยาบเท่า Zero ให้ความรู้สึกเนียนมือมากกว่า แค่จะยังไม่เนียนเท่า Saturn คือผิวมันไม่ได้สากนะครับ แต่ว่าแขนเราจะสัมผัสได้ถึงตัวขนของผิวผ้าเลย บางคนอาจจะไม่ชอบก็ได้ แต่ส่วนตัวผมเฉยๆ ขนาดจะเท่ากับ Artisan ไซส์ XL เลย 49 คูณ 42 เซน UF อาจจะหนา 3.5 มิล ส่วน UE หนา 4.5 มิล ในด้านความเร็วกับแรงหยุดอะ UF จะเหมือนกับ Hayate Otsu ทุกอย่างเลยนะครับ จะว่าอยู่ในโซนแผ่นไฮบริดก็คือโซน balance ค่อนไปทาง speed เร็วกว่า Zero แต่ยังไม่ได้เร็วจ๋าๆแบบพวก Hien Raiden Energon อะไรพวกนั้น ส่วน UE จะเร็วประมาณ EMC หรือ NPC นั่นแหละครับ ก็ถือว่าช้ากว่า Zero แต่ว่าจะไม่ช้าเท่า Saturn พูดตรงๆ stopping power อย่าไปฟังเยอะครับ มันคือแรงที่ใช้ในการกดเมาส์ของแต่ละคน ถ้าเราเป็นคนที่ไม่กดเมาส์แรงอ่ะ บางแผ่นอาจจะรู้สึกเหมือนมันไม่มีแรงหยุดเลยก็ได้นะครับ อันนี้คือความนุ่มของแผ่นรองอาจจะมีส่วนเข้ามาเกี่ยวด้วย มันนับว่าเป็น common sense นะครับว่ายิ่งแผ่นไวอ่ะยิ่งมีแรงต้านน้อย หรือก็เรียกกันว่า friction นั่นแหละ พวก control pad อ่ะมันเลยมี friction สูง แรงต้านเยอะมาก จะรู้สึกหนืดมากเวลาที่เราขยับเมาส์ จริงๆ ปัจจัยอื่นมันมีอีกเยอะแยะเลยครับ ทั้งเรื่อง feed เมาส์ น้ำหนักเมาส์ มันเลยเป็นเหตุผลที่เราไปฟังคนอื่นมาแล้วเนี่ย คนนั้นอาจจะบอกว่ามันเป็นแผ่นที่เร็วหยุดดี แต่พอเราซื้อมาใช้เองอ่ะ เราอาจจะรู้สึกว่ามันไม่เร็วแล้วมันก็อาจจะเป็นแผ่นที่ไม่มี friction เลยก็ได้นะครับ Artisan อาจจะเย็บขอบเสมอผิวแผ่นรอง แต่แผ่นของเมียวทุกรุ่นจะเป็นแบบเย็บขอบต่ำทั้งหมดเลยนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีกว่าในเรื่องนี้ base จะใช้เป็น Chinese Poron ไม่เหมือนกับของ Artisan นะครับที่เป็น Japanese Poron ส่วนตัวผมให้ base หนึบกว่าของ Artisan ถ้าใครที่บอกว่า Artisan หลังใช้งานเป็นปีแล้วยังเกาะโต๊ะได้ดีอยู่เนี่ย ผมเถียงขาดใจเลยนะครับ เพราะว่า Hayate Otsu ที่ผมใช้เนี่ยมันไม่เกาะโต๊ะแล้วนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าพวกโพลียูรีเทนอะไรพวกนั้นก็ยังทำได้ดีกว่า ก็เหมือนกับที่เคยบอกในคลิปที่ผ่านๆมาครับ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ยาง rubber ส่วนเรื่องความนุ่มอ่ะ Otsu ในคลิปนี้จะเป็น mid แต่ UF อาจจะมีความนุ่มอยู่ที่ระหว่าง soft ถึง X soft ของ Artisan ส่วน UE อ่ะผิวผ้ามีความแข็งอยู่แล้ว แต่ก็ยังพอกดลงไปได้ ผมให้อยู่ที่ประมาณ soft นะครับ ยิ่งนุ่มยิ่งหยุดง่ายครับ เพราะว่าเมาส์มันจะจม ทั้ง 2 แผ่นนะทางร้าน Jzr เป็นคนส่งมาให้ผมเองนะครับ ราคาทุกแผ่นจะอยู่ที่ 1,490 บาท ไม่รวมโค้ด Shopee กดจริงๆจะอยู่ที่ประมาณพันต้นๆ มีแค่ UltraControl V2 ที่เป็น Zero Clone ราคาจะต่ำกว่าอยู่ที่ 1,290 ไม่รวมโค้ด แต่ผิวอ่ะอาจจะสากกว่าและมีความไวกว่า Zero นิดนึงครับ อันนี้ผม recommend เลยว่าเป็นหนึ่งใน Zero Clone ที่ดีที่สุดในตลาดตอนนี้เลยนะครับ ส่วนใครที่หาแผ่น control แบรนด์นี้จะมี ultrabrake v2 สั้นๆก็คือ GSR Upgrade ครับ ผมเคยทำรีวิวไว้แล้ว ลิงก์ของสั่งซื้อทุกอย่างจะอยู่ใต้คลิปครับผม ความเห็นส่วนตัวผมให้แบรนด์ Meow Gaming หรือว่า ultraglide เนี่ยอยู่เหนือกว่า Artisan มานานแล้วครับ แบรนด์ที่ดูพรีเมียมมากกว่านี้ผมนึกออกแค่ Lethal Gaming Gear ไม่ก็ CP Max ของฝั่งจีนมากกว่า นอกจากแผ่นรองอ่ะทาง Jzr ได้ส่ง feet ultraglide มาให้ผมด้วย จะมีรุ่น RS2 Silent กับ Black UPE นะครับ เอาง่ายๆ RS2 อ่ะคือ feet ที่ไวที่สุดในโลก เรียกว่าเป็น feet ที่ไม่มี stopping power ก็ได้ ฮิตมากเลยในเกาหลี พวก aimer ที่จับ fingertip ไปเล่นเกมแนว tracking อ่ะชอบใช้กัน ส่วน Silent อ่ะจะมีความไวกว่า Obsidian นิดนึง แต่ว่า smooth กว่ามากๆ นับว่าเป็น control feet เหมาะใช้บน glass pad เลยนะครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า Silent มันเงียบมากเลย ส่วน Black UPE ก็ง่ายๆเลย Obsidian Pro นั่นแหละ แต่มีราคาถูกกว่าแค่ 190 บาทต่อ 40 เม็ด ไปฟังเสียงกันเลยดีกว่า แถมนิดนึงครับ ตอนนี้ทาง Jzr วางขาย Utopia Black Blade V5 เป็นแผ่น uncoat ผิวเรียบ smooth สาย control ตามที่เจ้าของแบรนด์บอกเนี่ย จะคล้าย Type 99 ครับ ขนาด 49 x 42 เซน เย็บขอบต่ำกว่าผิว base ทำจากโพลียูริเทน พิมพ์ลาย Utopia ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย